ทุกคนต่างก็เตรียมพร้อมรับมือและเฝ้ารอการปรากฏตัวของอีกฝ่ายทว่าผ่านไปแล้ว1วันก็ยังคงไร้วี่แวว ขณะนั้นเองโจโจผู้ใจกล้าบ้าบิ่นก็กำลังหลับอยู่ในอ้อมกอดของเย่หลิงเฟิงอยู่ จินเป่าจึงค่อยๆมุดเข้ามาอย่างเงียบๆเมื่อมันเห็นแสงแห่งบุญกุศลบนตัวของเย่หลิงเฟิงแววตาของมันก็เป็นประกายขึ้นมาขณะที่มันกำลังจะกระโดดเข้าไปนั้นก็มีมืออ้วนๆมาจับมันเอาไว้เสียก่อนและคว้ามันเข้ามากอดทันทีพร้อมกับเอ่ยพึมพำว่าจินเป่าอย่าไปรบกวนการนอนหลับของคุณพ่อปากไม่ดีนะ จินเป่ามีสีหน้าที่มึนงงทันทีมันเงยหน้าขึ้นไปมองโจโจที่กำลังหลับตาอยู่พลางรู้สึกหดหู่ในใจ นี่เธอกำลังแกล้งหลับอยู่หรอกหรือ มิเช่นนั้นเธอคงจับมันไม่ได้หรอก แต่มันก็ยังไม่ยอมแพ้เพราะทุกครั้งที่มันคิดจะหลบหนีก็มักจะถูกโจโจจับกลับมาได้ทุกครั้งเธอไม่ยอมให้มันหนีไปได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวจินเป่าดิ้นอยู่พักใหญ่แต่สุดท้ายมันก็ต้องยอมนอนแน่นิ่งพลางแลบลิ้นออกมาอย่างหมดแรง หนูน้อยแรงเยอะจริง ฮ่าฮ่า กลัวแล้วมันกลัวแล้ว มันจ้องไปที่แสงสีทองบนตัวของเย่หลิงเฟิงอย่างกระตือรือร้นและน้ำลายของมันก็ไหลออกมาอย่างตะกละตะกลามแต่น่าเสียดายที่มันไม่สามารถแตะต้องแสงสีทองนั้นได้เลย ช่างน่าโมโหชะมัด โจโจไม่รู้ถึงความเจ็บปวดภายในใจของจินเป่าในตอนนี้เธอกำลังนอนหลับอย่างสนิท ส่วนด้านนอกนั้นก็กำลังยุ่งวุ่นวายมากในตอนนี้ เมื่อท้องฟ้าเริ่มมืดลงเหวินจิ้งที่ง่วนกับการค้นหาผู้บุกรุกมาทั้งวันและยังคงไม่พบร่องรอยแต่อย่างใดเธอจึงอดที่จะกุมขมับไม่ได้ ใครกันนะแล้วเป้าหมายของเขาคืออะไรกัน ซึ่งพวกเขาก็ตรวจสอบแล้วแต่ก็พบว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยและก็ไม่มีอะไรสูญหายไปแม้แต่ชิ้นเดียวด้วยเบาะแสเดียวของเขาที่มีก็คือการผ่านด่านทั้งหมด101รอบเท่านั้น นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เขามาที่นี่เพื่อผ่านการทดสอบแค่นั้นหรืออีกทั้งยังผ่านด่านการทดสอบตั้งหลายครั้งนี่เขากำลังจะยั่วโมโหพวกเธออยู่อย่างนั้นหรือ เธอขมวดคิ้วแน่น เฉินต้าเดินเข้ามาพลางหายใจอย่างเหนื่อยหอบเขาถามขึ้นว่าแล้วพี่โจล่ะ จริงสิโจโจยังอยู่ที่นี่ เหวินจิ้งตบหน้าผากของตัวเองทันทีเธอลืมเรื่องนี้ไปเลยเมื่อตอนเที่ยงโจโจก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยเดิมทีหนูน้อยก็กินเยอะอยู่แล้วและตอนนี้ก็คงจะต้องหิวมากแน่ ฮ่าฮ่า เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เธอก็รีบวิ่งกลับไปที่ห้องของเย่หลิงเฟิงทันที ซึ่งตอนนี้โจโจก็กำลังสลึมสลือและตื่นขึ้นมาพอดี เมื่อเห็นว่าในห้องนั้นมืดสนิทเธอก็นิ่งไปครู่หนึ่ง ในตอนนั้นเองประตูก็ถูกผลักเข้ามาจากด้านนอกและไฟภายในห้องก็ถูกเปิดขึ้น เมื่อมองไปยังโจโจที่กำลังนั่งอยู่บนเตียงเหวินจิ้งก็ตำหนิตัวเองฉันขอโทษนะฉันเอาแต่ยุ่งอยู่ทั้งวันจนไม่มีเวลามาอยู่เป็นเพื่อนเธอเลย คนคนนั้นเจ้าเล่ห์มากจริงๆปล่อยให้พวกเขาหาตัวอยู่ทั้งวันแต่ก็ยังหาไม่เจอ จนทำให้เธอไม่มีเวลาดูแลโจโจเลย โจโจกระพริบตาพลางยิ้มให้กับเธออย่างไร้เดียงสาไม่เป็นไรค่ะพี่สาวคนเก่งหนูมีจินเป่าคอยอยู่เป็นเพื่อนแล้ว เธออุ้มจินเป่าขึ้นมาเขย่าขณะที่พูด จินเป่าก้มหน้าลงอย่างเกียจคร้านท่าทางของมันดูเศร้าๆขาสั้นๆของมันเตะไปมากลางอากาศมันไม่ได้บุญกุศลเลยมันจึงอารมณ์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นัก หึ เหวินจิ้งลูบศีรษะของโจโจโดยที่ไม่ได้สนใจแมวตัวนั้นหิวหรือยังล่ะ หิวแล้วค่ะโจโจพยักหน้าราวกับไก่จิกข้าวเปลือก ปะถ้าอย่างนั้นพวกเราไม่กินข้าวกันดีกว่า เมื่อได้ยินเช่นนั้นแววตาของโจโจก็สว่างวาบขึ้นมาทันที จากนั้นเธอก็รีบกลิ้งตัวลงจากเตียงก่อนจะวิ่งไปยังโรงอาหารอย่างร่าเริง ครั้งนี้ในโรงอาหารนั้นเงียบกริบทุกคนต่างก็มีสีหน้าที่เคร่งขรึม เมื่อเห็นเช่นนั้นโจโจก็เอ่ยถามด้วยความสงสัยว่าพี่สาวคนเก่งคะเกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือ เหวินจิ้งพยักหน้าแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรมากนัก เธอบอกแค่ว่ามีคนบุกรุกเข้ามาบนเกาะ อะไรนะ ดวงตาของโจโจเบิกกว้างขึ้นทันทีเธอชูกำปั้นเล็กๆขึ้นพร้อมกับแกว่งไปมาไม่ต้องกลัวหนูจะปกป้องทุกคนเองถ้าคนคนนั้นกล้าเข้ามาหนูจะอัดมันให้น่วมไปเลย หลังจากที่พูดจบเธอก็ตัวสั่นอย่างไร้สาเหตุและเงินตำลึงจีนก็หล่นลงมาจากศีรษะของเธอราวกับว่ามันไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เธอพูด โจโจลูบคลำไปที่ศีรษะของตัวเองอย่างงุนงง มีอะไรผิดปกติไปอย่างนั้นหรือ